อ่ะกล่าวสวัสดีครับทุกคนครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับโอ้โหนะครับนี่ครับ แยกบางนาครับทุกคนโอ้ยมาแล้วมาแล้ว จุดตรวจสน.บางนาครับทุกคนเข้ามาแล้วดูความสุภาพครับดูสิครับพี่น้องถนนสุขุมวิทด้านขาออกหรือแยกบางนา จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วคุณพี่ตำรวจนะครับโอ้ขยันไปไหนนะครับตำรวจสน.บางนาเนี่ยโอ้โหนะครับท่านผู้ชมดูสิครับยืนกัน เรียงรายกันเลยนะครับสแกน ทุกนะครับ ไม่อยากจะใช้คำว่าทุกอนุผิวเนาะเออใครติดติดไฟแดงนะครับถ้าไม่พร้อมก็อย่าหามาครับทุกคนดูสิครับโอ้ย นะครับเน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยนะครับนี่ครับเป็นยุคทองจริงๆนะเอออันนี้ด้วยความ คิดเห็นจากป้อมประนอมนี่แหละครับนะ <laughs> เออรุ่งเรืองมากๆนะครับในสภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะดิ่งนะครับนะแต่ในวงการแวดวงการสีกากีเนี่ยโอ้เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ เจอแต่จุดตรวจ เออนะครับดูสิครับนี่แหละครับดูวิธีการเขาปฏิบัติหน้าที่สิครับทุกคนไม่ใช่คนขายพวงมาลัยนะครับนะอย่าเข้าใจผิดไปสั่งพวงมาลัยจากพวกเขาเหล่านี้นะครับนะนี่ครับเขามีแต่ใบสั่งนะครับถ้าคุณทำผิดกฎหมายเออ <laughs> ไม่ใช่พวงมาลัยนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเออใครที่เข้ามาแล้วนะครับสวมหมวกกันน็อกอย่างโดยเร็วเออถ้าไม่สวมเนี่ยครับโดนแน่ๆครับใบสั่ง รับไปฉ่ำๆนะครับ สองพัน บาทนะครับถ้าคนซ้อนไม่สวมใส่ก็ สองพัน บาทเป็นทั้งหมด สี่พัน บาทนะครับแต่ก็สามารถใช้พรบปรับเป็นวินัยได้นะครับท่านผู้ชม อืมคุณก็อ่านดูดีๆนะครับอยู่ใบเสร็จเออไม่ใช่ใบเสร็จใบสั่งนะครับนะท้ายใบสั่งมันอาจจะครึ่งๆนะจะมีเอ่ออะไรนะระเบียบคำสั่งต่างๆอ่านดูให้ชัดเจนนะครับคุณสามารถใช้สิทธิ์ปรับเป็นพินัยได้เออถ้ามันแพง สองพัน บาทหรือ สี่พัน บาทเขาเขียนมาหรือเขาพิมพ์ออกมานะครับใบสั่งไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็น อ่าทั้งแบบเขียนแบบดิจิตอลพิมพ์ออกมาเลยนะครับอืมก็ เอาไปพิจารณาไว้นะครับถ้าใครที่ยังไม่รู้ในจุดนี้ในแยกนี้นะครับ เออดูสิครับโอ้นะครับมา อ่าครึ่งโรงพักไหมเนี่ยอืมตำรวจจราจรนะครับ ปฏิบัติหน้าที่เกินร้อยนะครับเกินร้อย อ่ะฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องชาวย่านบางนาถนนบางนาตราดสมุทรปราการที่มาใช้นะครับผ่านในแยกนี้ท่านก็เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรตำรวจเขาก็ไม่จับแล้วนะครับนะเออมันเป็นอำนาจหน้าที่ของเขาอย่าสับสนครับนะอย่าไปด่าตำรวจเข้ามาชมป้อมประนอมแล้วอย่าอย่าไปด่าตำรวจนะครับอันนี้ฝากไว้เพราะว่าเขาก็ติดตามทางเพจป้อมประนอมนะครับแล้วก็พี่มานะด้วยอืมทุกๆคนแหละครับนะอย่าไปด่าเขาเลยเขาก็ทำตามหน้าที่นะครับทุกคนใส่ใจเรื่องกฎจราจรแค่นี้ตำรวจก็ไม่จับแล้วครับผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า